อ๋ออะไรเนี่ย เห็นแล้วเหรอ น้องเอมี่ค่ะแม่น้องเอมี่สวัสดีค่ะพี่สดาสวัสดี คำบางคำอ่านข้อความเขาก็จะอัตโนมัติของเขาเองเนาะ แม่น้องเอมี่สวัสดีจ้า จากเล็ก สาวบุรีรัมย์นะคะ ใครแว้นสะดวกแว้นต่อได้เลยนะแม่โบว์ต้า เปิดไลฟ์เปิดการมองเห็น ขอบคุณทุกคนนะคะ แว้นต่อได้เลย สวัสดี11ล้านดวงตาจ้า สวัสดี8ล้านดวงตาจ้า3ล้านไลค์2ล้านไลค์ ใครมาอย่าลืมกดไลค์แม่โบต้าด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำไปด้วยจ้ากดไลค์เฉยๆก็ได้ ไลค์กดแชร์นะคะ แม่โบต้าขายพุทราบอมเบย์มันจะมีทั้งลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่ ประมาณนี้ อันนี้ลูกใหญ่ อันนี้ลูกเล็ก ไม่เห็นเลย ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณทุกคนนะคะ สายแว้นแว้นต่อได้เลยนะ ไปรอต่อขอบคุณหลายๆจ้าพี่สะดาวเดี๋ยวน้องไปหลังบ้านให้นะขอบคุณมากๆเฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่สะดาว ขอบคุณหลายๆ แวะมาทักทายแล้วก็แว้นต่อได้เลยจ้าขอบคุณทุกคนมากๆ ทาลิปก่อนนั่งกินกาแฟแล้ว แก้วกาแฟ แก้วใหญ่มาก ช่วงนี้งดกินน้ำแข็ง แต่ยังไดลืมทาลิปยังนั่น ขอบคุณค่ะขอบคุณจ้าสาวเล็กบุรีรัมย์คอมเมนต์ให้แม่มาต้าได้ใช่ไหม ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงคลิปปังๆนะคะ คลิปปังๆค่ะลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวนะ